อาหารเช้าง่ายๆให้น้องณลินนะคะข้าวต้มหมูดอกผักแครอทค่ะ อาหารเช้าง่ายๆในต่างแดนก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะสดสดร้อนๆก่อนออกไปเรียนว่ายน้ำนะคะแซ่บบ่ฮะนี่ เออว่าสันน้อย น้องณลินไม่สบายค่ะ เป็นหวัด ตื่นเช้ามาแม่หนูอยากกินข้าวต้มมาสันแม่เลยจัดให้ค่ะ บรรยากาศเช้านี่เป็นครึมๆเนาะค่ะน้องณลินนั่งกินข้าวต้มค่ะพ่อบ้านก็เอาน้องมาออกไปเดินก่อนจะพาน้องณลินออก ไปเรียนว่ายน้ำค่ะ บรรยากาศนอกบ้านหนาวเย็นอีกแล้วค่ะ โอ้ยหนาวหนาวพ่อบ้านเอาน้องมาออกไปเดิน วันนี้แม่บ้านก็ทำงานบ้านทั้งวันซักผ้ารีดผ้า ดูดขนหมา โอ้ยคักหลายชีวิตแม่บ้าน ในต่างแดน ทุกอย่างเราทำเอง เพราะเราไม่มีแม่บ้านนะคะเพื่อนๆจ๋า เราไม่มีแม่บ้าน เราเป็นแม่บ้านให้กับตัวเอง จะจ้างเขามันแพงค่ะ แพงมากแพง แพงค่ะ เสียดายตังค์บ่แม่นหยังดอกค่ะ เสียดายตังค์ เอาเงินจ้างเขามาทำความสะอาดบ้าน ทำอย่างอื่นดีกว่าเนาะค่ะเนาะ ดูท้องฟ้าสิคะ สีครามสวยเลย ทำความสะอาดดูดพุงดูดฝุ่นเรียบร้อยค่ะ มาได้เวลาออกไปส่งณลินเรียนว่ายน้ำ กับแม่บ้านและพ่อบ้านกันเลยค่ะ ดูสะอาดเลยค่ะ ขนหมานี่เต็มนะคะ โอ้ย มีน้องหมาแล้วคิดว่าจะสบายไม่สบายเลยคิดว่าจะสนุกสนาน สนุกที่ไหน สนุกกับการดูดขนหมานี่แหละค่ะ เพื่อนๆค่ะ
High of 62 degrees.
ส่งน้องณลินเรียนว่ายน้ำนะคะวันนี้ ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ เจอกันที่โรงเรียนสอนว่ายน้ำน้องณลินนะคะ วันนี้แม่บ้านไปด้วยค่ะ
But it's just the meme thing.
ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้ว ค่ะ
You know the meme thing where she's reading where you
นี่คือ ที่น้องณลินมา นี่ค่ะ
I love it does.
ตรงนี้เลยนะคะ ไปตามณลินเข้าไปเลยค่ะ
For the harbor.
Was it?
Yes, that was good. Good as now.
And also, do you know where my swimsuit is?
Your swimsuit is under.
Today? Yes.
เรียนว่ายน้ำออกมาฝนตกค่ะฝนตกฝนตกมา เราไปกินอาหารเที่ยงกันเลยเนาะค่ะเนาะ พาน้องณลินออกไปกินอาหารเที่ยง โอ้ยฝนตก มาแอปเปิลปีดกันนะ เข้ามาในร้านแล้วก็นั่งดูเมนูค่ะว่าเราจะกินอะไรดีนะ บ้านแม่น้ำเซอรี่ค่ะ ส่วนน้องณลินน้ำสตรอเบอรี่ and mango นะคะ ระหว่างรอพ่อบ้านออกไปช้อปปิ้งมาแหละ ฝนตกแม่บ้านบ่อยากออกไป Daddy, look.
Mm-hmm.
You like it?
Like what?
Yeah.
Lipstick? Where'd you get that?
Mm.
Where'd you get that?
It's in my purse there.
In your purse? Oh.
You like that color?
Mm-hmm.
นี่ค่ะที่พ่อบ้าน จอดรถซื้อของตะกี้นะคะ ซื้อ chicken sandwich พ่อนารินห่อไปโรงเรียนพรุ่งนี้จ้ะ แล้วก็ได้องุ่นค่ะ
Come up.
อ๋อพี่ชายได้ช่วยอยู่ Look at that.
ดูหมาบ้านนี้สิคะเพื่อนๆค่ะ ของเล่นกระจัดกระจาย เก็บของลูกแล้วก็เก็บของน้องหมาคักหลาย แต่ละวี่แต่ละวันค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้นารินอยู่ออฟฟิศกับพ่อนะคะ วิ่งเล่นกับน้องหมาตะกี้นะ ดูหมาบ้านนี้สิคะเพื่อนๆค่ะ ของเล่นกระจัดกระจาย เก็บของลูกแล้วก็เก็บของน้องหมาคักหลาย แต่ละวี่แต่ละวันค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้นารินอยู่ออฟฟิศกับพ่อนะคะ วิ่งเล่นกับน้องหมาตะกี้นะ อุ๊บ
Oh, you win. Come on. Come on.
Okay, win, Daddy. Okay, win, Daddy.
Yeah, you win.